นี้ช่วงเช้านะครับที่เรานำเสนอไปเบื้องต้นในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้ดูรายละเอียดกันก็คือระเบิด อาสาสมัครรักษาดินแดนที่อำเภอมายอชื่อคุณลาเตะดอเลาะอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งก็ปรากฏว่าถูกแรงระเบิดจนเสียชีวิตร่างกายฉีกขาดกระจายทั่วทั้งบริเวณ เหตุเกิดบริเวณสวนยางพาราซึ่งคุณลาเตะเนี่ยเป็นอส รักษาดินแดนของมายอทุกครั้งหลังออกเวรก็จะมาทำสวนปลูกผักเพื่อเป็นรายได้เสริม ก่อนเกิดเหตุออกมาจากบ้านหลังออกเวรก็มาเติมปุ๋ยและรดน้ำแตงโมที่ปลูกไว้ในสวนยาง ระหว่างกำลังเติมปุ๋ยนั่นแหละเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นนั่นก็คือระเบิด ต้องแสดงความเสียใจด้วยเนี่ยนะครับ อ่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ภาคใต้นะครับ นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์กรณี เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฐานพรานสนธิกำลังกับฐานพรานกรมฐานพรานที่ สี่สิบห้า สนธิกำลังกับกรมฐานพรานที่ สี่สิบเอ็ด เจ็ดชุดปฏิบัติการ เปิดแผนปฏิบัติการปิดเทือกเขากูเวซึ่งตั้งอยู่หลังหมู่บ้านบือเจาะจนเกิดการประทะกับกองกำลังติดอาวุธ อาร์ เค เค และก็สามารถตรวจยึดอุปกรณ์ระเบิดได้ที่บริเวณโคนต้นไม้ใหญ่แต่คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่แกะรอยคนร้ายนะครับซึ่งพบว่าถูกยิงได้รับบาดเจ็บมีหยดเลือดตามกิ่งไม้รายทางบนเทือกเขา จากการติดตามคนร้ายได้ประมาณหนึ่งกิโลก็พบค่ายพักชั่วคราวของคนร้าย สร้างไว้โดยรอบเป็นจุดๆรัศมีห่างกันหลังละ หกเจ็ด เมตรสิบหลัง บางหลังดัดแปลงเป็นโรงเลี้ยงประกอบอาหารป้อมยามใช้เป็นที่สังเกตการ ตรวจค้นขนำแต่ละหลังมีของกลางเป็นจำนวนมากเป็นต้นว่าพวกกระสุนระเบิด อุปกรณ์ประกอบระเบิดถังแก๊สหุงต้มวงจรอิเล็กทรอนิกส์ยารักษาโรคประทัดเสื้อผ้า ป้ายข้อความภาษารูมีและอื่นๆตอนนี้กำลังตรวจพิสูจน์หลักฐานรวมถึงการเก็บลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ เพื่อจะไปเปรียบเทียบประวัติบุคคลต่อไป นี่เป็นค่ายของกองกำลัง อาร์ เค เค บนเทือกเขากูเวนะครับ